ป๊าดทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียมาป่าบ้านหนองเม็กแล้วนะครับ มาหาดูเห็ดบดขอนเนาะสาวเปีย
ค่ะ อีกขอนหนึ่งที่
เอา สาวเปียเก็บ
อีกขอนหนึ่งที่สาวเปีย ไปดูกับบ่าวไทยที่เคยเก็บรอบนั้นที่ได้เยอะๆเนาะ มีคนเก็บก่อนแล้วเนาะบ่าวไทย
มีคนเก็บก่อนครับผม ดอกหนาดีนะครับ เห็ดน้ำหมอกเนาะสาวเปีย
อันนี้ค่ะ
เห็ดน้ำหมอกจะดอกหนาดอกใหญ่เนาะ
ค่ะ พอดีแกงเลยแหละเนาะ
กลับจากป่าบ้านบกเสร็จบ่าวไทยกับสาวเปียรีบลงคลิปรีบลงคลิปเสร็จ ข้าวยังไม่ทันกินเนาะสาวเปีย
มาซื้อข้าวกล่องค่ะ
มาซื้อข้าวกล่องมากินป่าครับรีบบึน มาป่าบ้านหนองเม็กเลย คนแบบหลายเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เขาหลั่งขึ้นมา
เขาขึ้นภูเนาะ
<coughs> เขาไปแถวภูหินด่างไปอะไรกันเนาะ
ค่ะสาวเปียไม่รู้ค่ะแถวนู้น รู้แต่ รอบที่ไปเก็บตรงนั้นเนาะ ไม่ถึงภูหินด่างค่ะ
อืม
ตรงแถววังแสงเนาะ แก่งวังแสงที่สาวเปียไป
ดอกหนาดีนะครับทุกคน พอดีแกงเลยนะครับดอกรุ่นอ่อนๆเลยทุกคน
รุ่นแกงค่ะ แต่อย่างเดียวว่า แห้งเนาะบ่าวไทย ถ้าไม่แห้งเนี่ยสาวเปียว่าดอกจะสวยกว่านี้อีกค่ะ
เริ่มต้นได้ดีครับทุกคนเดี๋ยวไปหากันต่อครับ มาครับทุกคน บ่าวไทยจะพามาดูการลวกเห็ด ล้างเห็ดตีนเห็ด เป็นเห็ดบดลมเห็ดบดขอนเนาะสาวเปีย ตัดขาแบบอย่างนาน เห็ดสี่โลครับทุกคนสี่โลเกือบห้าโลเนาะสาวเปีย
ค่ะสาวเปียก็จะ
ตัดขา
ตัดขาแล้วก็มาลวกน้ำค่อยค่อยล้างทีหลังเนาะ
เดี๋ยวบ่าวไทยจะให้ดูขานะครับทุกคนขานี่ไม่ใช่โลป่ะสาวเปีย
<laughs> เป็นโลอะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคน <coughs> ถุงหนึ่งก็จะได้ประมาณแปดขีดกว่าเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ตัดขาตัดอะไรออกแล้วเพราะว่า บ่าวไทยกับสาวเปียก็ ซื้อเวลาซื้อก็ซื้อเข้ามาแบบอย่างนั้นเลยเนาะสาวเปียก็ไม่ได้มีใครตัดขาให้ครับ ซื้อเสร็จปุ๊บก็กลับมาปุ๊บก็มาทำความสะอาด ตัดขาออกเนาะแล้วก็ทำการลวกครับผมนี่สาวเปียลวกไปแล้วรอบหนึ่ง ก็สนใจก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับทุกคน เห็ด
ตอนนี้สาวเปียทำเนี่ยก็มีแต่รุ่นแกงเนาะบ่าวไทย
ตอนนี้จะมีแต่ดอกอ่อนรุ่นแกงเลยเนาะ
ค่ะ
ระวังด้วยสาวเปียมันหนักมาก ดูครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยนะทุกคน ดอกอ่อนๆรุ่นแกงล้วนๆเลยครับ ปกติก็จะเป็นรุ่นดอกอ่อนกับอ่าปลายขาวเนาะ
ค่ะ
แต่นี่จะเป็นเห็ดรอบแรกครับผมก็จะเลย
เห็ดรอบแรกก็จะมีแต่ดอกอ่อน
ก็จะมีแต่ดอกอ่อนรุ่นแกงอย่างเดียวเลยครับ วางหล่นเด้อ ดูครับทุกคน ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะมาก ดูครับทุกคน เอายังไม่หมด ผมลืมไปเลย ไปครับทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปอีกตอนหนึ่งครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้สาวเปียก็ได้ทำการลวกเห็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็ดบดขอน เห็ดบดลมดอกอ่อนๆครับ พร้อมแกงครับทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ สาวเปียก็จะเอาใส่น้ำต่อเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ซาวน้ำสองน้ำครับ ไหนสาวเปียขาอยู่ไหน
หนึ่งขาอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวหยิบขาให้ดูครับทุกคน ดูครับทุกคน ขา ขาเห็ดสี่โลครับ ขานี่ปลาไปโลนึงแล้วครับทุกคน เยอะมาก หนักมากเลยนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวไปดูสาวเปียซาวน้ำครับผม นี่ครับทุกคนน้ำแรก สาวเปียก็จะซาวน้ำ ก็ใส่น้ำสอง แล้วค่อยเอาขึ้นครับ ซาวสองน้ำครับ <coughs> สาวเปียก็ทำการลวกทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ไปถึงก็ซาวน้ำออก แล้วก็แกงได้เลยครับทุกคน เพราะว่าบ่าวไทยกับสาวเปียแค่ลวกไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำสุก ไปถึงพ่อแม่พี่น้องก็ซาวน้ำสะอาด แล้วก็ทำการแกงกินได้เลยครับ ตัดขาอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว ช่วงนี้ก็จะมีแต่ดอกอ่อนนะครับ ทุกคน จะมีแต่ดอกรุ่นแกง ปลายขาวยังไม่มีเนาะสาวเปีย
ยังไม่มีค่ะมีแต่รุ่นแกงเลยค่ะ ขอเปียขอตะแกรงค่ะ
ดูครับทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ บ่าวไทยยังสะออนเลยครับ มาครับ ต่อทุกคน อันนี้น้ำแรกนะครับ สาวเปียมาซาวน้ำแรก อันนี้น้ำสอง เดี๋ยวสาวเปียก็จะเอาใส่ตะกร้าใหญ่อีกทีนึงนะครับ
เปียล้างน้ำสองแล้วก็จะอาศัยตะกร้าใหญ่แล้วก็จะไปผ่านน้ำเนาะ
ไปผ่านน้ำอีกรอบนึงแล้วก็พักแป๊บนึงครับผม แล้วค่อยใส่ถุงซีล ดอกมีแต่ดอกอ่อนๆครับทุกคน รุ่นแกงครับ ไปขาก็จะรออีกแป๊บนึงเนาะสาวเปีย
ค่ะอีกวันอีกวันสองวัน
สักสองสามวัน เพราะว่าเห็ดกำลังออกใหม่ครับผม อันนั้นน้ำหนึ่งนะครับ อันนี้ในกระมังนี่น้ำสอง พอเสร็จปุ๊บสาวเปียก็จะเอาไปซาวน้ำอีกรอบหนึ่งครับผม ใส่ตะกร้าไปซาวน้ำผ่านน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเอามาพักไว้แป๊บหนึ่งพักให้น้องสะเด็ดน้ำครับผม แล้วก็ ทำการอะไรนี่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เอาไปซีนเนาะ
ค่ะทำการ
เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอน อ่าสาวเปีย ทำการซีนใส่ถุงนะครับทุกคน ตอนนี้สาวเปียก็ทำการ ล้างน้ำสะอาดซาวน้ำสะอาดสองน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปผ่านน้ำอีกน้ำหนึ่ง ตอนนี้สาวเปียก็มาทำการ ตักใส่ถุงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แล้วก็จะไปถึงขั้นตอนการซีนครับผม จะดอกอ่อนๆสวยๆครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนซีนอีกรอบนึงครับ ตอนนี้สาวเปียก็ตักได้ถุงที่ห้าแล้วนะครับ ถุงนี้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทุกคนถุงหนึ่งจะได้ประมาณแปดขีดกว่าเนาะสาวเปียถุงหนึ่ง
ค่ะ
ตัดขาตัดอะไรออกครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ดูครับทุกคน นี่ประมาณถุงหนึ่งนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เดี๋ยวสาวเปียทำเสร็จก็จะไปทำการซีนต่อครับทุกคน มาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแพ็คของแล้วนะครับ เห็ดมีจะดอกอ่อนๆครับผม สวยงามมากครับ นี่ก็เริ่มจากการ เสียบเครื่องซีนครับผม บ่าวไทยก็จะนั่งแล้วรอสาวเปียซีนเห็ด
พ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจก็สั่งจองได้เนาะ
สั่งจองก่อนได้เนาะอยากได้ไปขาวอยากได้ดอกอ่อนก็ถามได้ครับทุกคน บ่าวไทยก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ หรือไม่สะดวกก็ทักมาทางแฟนเพจ Facebook เลยก็ได้เนาะ
ค่ะ
สาวเปียก็จะเช็ดทำความสะอาดเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนเหมือนทำเห็ดผึ้งแดงเนาะ
ค่ะ
ทำความสะอาด แล้วก็ทำการซีน เอาออกก่อน กดแบบที่ไอ้นี่จ้ะล่ะ ที่ผมทำอะนะกดกดอย่างนี้ เอาปากลงไปดีๆ สาวเปียไม่ค่อยถนัดครับปกติจะเป็นบ่าวไทยที่ทำ ปกติจะเป็นบ่าวไทยครับที่ทำซีนสาวเปียจะเป็นคนล้างเห็ดเป็นคนลวกเห็ดเป็นคนทำอะไร เสร็จแล้วเราก็มาสำรวจนะครับทุกคนนี่ปากถุง มาดูครับว่ามันน้องไม่รั่วใช่ไหมไม่รั่วไม่อะไรใช่ไหมไม่ซึมใช่ไหม ถ้าไม่อะไรก็โอเคครับทุกคนนี่ครับ เสร็จไปเรียบร้อยเห็ด ถุงนึงครับ เดี๋ยวจะดอกอ่อนๆสวยๆนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนเห็ดถุงหนึ่ง สวยงามตามท้องเรื่องครับ ไปครับไปดูถุงต่อไปกัน เห็ด <coughs> เห็ดบดลมเห็ดบดขอนนี่ส่งสดไม่ได้นะครับทุกคนกว่าจะไปถึงพ่อแม่พี่น้องนี่เปรี้ยวพอดีครับน้องจะมีกลิ่นน้องจะเน่า บ่าวไทยก็จะทำการลวกส่งนะครับถ้าเป็นเห็ดบดขอนเห็ดลม เห็ดอื่นก็เหมือนกันครับทุกคนจะไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยแนะนำให้ส่ง
นอกจากเห็ดกระด้างเนาะ
ใช่ครับถ้าเป็นเห็ดกระด้างนี่จะส่งได้อยู่ครับแต่ถ้าเป็นเห็ดแบบนี้ก็บ่าวไทยก็จะซีนครับผมอ่าไม่ใช่ครับล้างลวกแล้วก็ซีนแพ็คถุงสูญญากาศ
เห็ดกระด้าง
เพื่อให้น้องคงสภาพอาหารได้นานครับผมสวยงามดีครับทุกคน มีแต่ดอกอ่อนๆครับ เดี๋ยวถุงนี้เสร็จเดี๋ยวบ่าวไทยก็จะตัดภาพไปเลยแต่ไปดูทีก่อนถุงสุดท้าย ตรงกลาง ไปครับทุกคนเดี๋ยวข้ามไปดูถุงสุดท้ายกันครับ ถุงสุดท้ายแล้วครับผม เดินทางมาถึงช่วงคลายแมตช์แล้วครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจอยากทานเห็ดบดขอนเห็ดบดลมก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามบ่าวไทยกับสาวเปียได้นะครับทุกคน ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรบ่าวไทยกับสาวกับสาวเปียก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ เรียบร้อยดีครับผม เห็ดสวยงามครับ <coughs> ดอกอ่อนๆ ไปครับทุกคน ต่อไปก็เข้าตู้แช่น้อยของเราเหมือนเดิมครับทุกคน แช่ รอส่งครับผม บ่าวไทยก็จะแช่นะครับแช่จนน้องแข็งก็ถึงวันกำหนดส่งก็ค่อยส่งให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเห็ดบดขอนเห็ดบดลม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็ดดินนะครับจะเป็นพวกเห็ดองนกเห็ดหลังแร่เห็ดขาวดินเห็ดแดงอะไรแบบนี้ครับที่มีออเดอร์อยู่แล้วครับทุกคนก็นัดส่งพ่อแม่พี่น้องวันวันจันทร์เนาะพรุ่งนี้ก็จะไปส่งเห็ดดินนะครับทุกคน เห็ดบดขอนก็ยัง ว่างๆอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากกินก็อย่างที่บ่าวไทยบอกครับทุกคน เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ